สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำองค์ประกอบของจอหนังตะลุงนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูจอหนังตะลุงองค์ประกอบที่มีก็คือป้ายชื่อคณะนะคะป้ายชื่อคณะก็จะเป็นคณะชื่อของหนังตะลุงนั่นเองนะคะ อย่างเช่นหนังน้องแอนธิดารัตน์ส่วนตรงกลางก็แล้วแต่นายหนังจะใช้โลโก้อะไรนะคะ แล้วสองก็คือ ฉากด้านล่างค่ะ ฉากด้านล่างนี้อาจจะเป็นบ้านเลขที่ของนายหนัง หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าสปอนเซอร์สนับสนุนนะคะ และองค์ประกอบที่3ก็คือม่านก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ สมัยก่อนก็อาจจะใช้ผ้าสีแดงนะคะ ซ้ายขวาเห็นไหมคะ ม่านสองข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นป้ายสปอนเซอร์สนับสนุน และก็ต่อมาจอหนังตะลุงสมัยก่อนก็จะเป็นจอที่มีขนาดเล็กนะคะ และจอหนังตะลุงก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะก็จะเห็นว่าเป็นเส้นที่ขีดมาอย่างนี้นะคะเป็นตะเข็บนะคะ ถ้าเราดูชัดๆก็จะเป็นตะเข็บนะคะ แบ่งกัน อันนี้หมายความว่าจอหนังตะลุงแบ่งเป็น2ชั้น ชั้นบนกับชั้นล่างนะคะ ชั้นบนก็คือเขาเชื่อกันว่าจะเป็นชั้นของภูมิสวรรค์นะคะ ชั้นด้านล่างก็จะเป็นภูมิของโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นรูปของตัวหนังตะลุงที่จะเชิดได้ก็คือจะต้องอยู่ด้านบน เช่นรูปพระฤาษี นางฟ้าเทวดาพระอินทร์ พระอิศวรทรงโคอุสุภราชนะคะ ก็สามารถเชิดรูปเลยเส้นนี้ไปได้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นชั้นมนุษย์ก็จะเป็นพวกรูปพระนางตัวตลกและก็เบ็ดเตล็ดทั่วไปนั่นเองนะคะต่อมาเรามาดูด้านในของจอหนังตะลุงนะคะ จอหนังตะลุงนะคะ ก็จะเห็นอยู่ด้านใน อันนี้เราเรียกว่าหูรามนะคะ หูรามก็จะมีหน้าที่นะคะ ในการเอาเชือกเนี่ยมาร้อยแล้วก็ขึงให้ตึงกับโรงหนังหรือฉากหนังนั่นเองนะคะ เราเรียกหูรามก็จะมีด้านบน ด้านข้างซ้ายขวา แล้วก็ด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็องค์ประกอบต่อมาก็คือไฟของหนังตะลุงนะคะหนังตะลุงก็จะมี ไฟก็ทำด้วยไฟหลอดนีออนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดไฟให้ดูนะคะ ไฟก็จะเป็นไฟแสงจันทร์หรือไฟสีออกเหลืองๆนะคะ เพื่อที่จะเล่นเงาให้รูปหนังตะลุงก็จะอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็จะมีหยวกปักนะคะ อันนี้เรียกว่าแผงของไฟหนังตะลุงก็จะกั้นความร้อนระหว่างจอหนังกับนายหนังที่อยู่ด้านหลังนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะใช้ไม้เสียบในการว่าบทแสดงนะคะ วันนี้ก็องค์ประกอบของหนังตะลุงอีกนิดนึงก็คือจะเป็นเส้นเชือกที่ใช้ร้อยไมค์แล้วก็ไฟนั่นเองนะคะ อันนี้จอหนังตะลุงมีหลายขนาด ปัจจุบันเมื่อก่อนจอเล็กเมตรครึ่ง 2 เมตร 3 เมตร แต่ตอนนี้ปัจจุบันคณะหนังตะลุงได้ขยายจอให้ใหญ่ขึ้นเป็น 7 เมตร หรือ 9 เมตร หรือมากกว่า 9 เมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของหนังตะลุงค่ะ